สวัสดีครับผมสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเอาพี่ๆครับผมสำหรับในคลิปนี้ เฮาก็มาตามกันต่อเลยนะครับผมเนาะกับเลขบอกหวยนะครับผมหวยซองอีกชุดหนึ่งนะพี่ๆเด้อเป็นชุด บนล่างนะครับผมเนาะในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอให้สองชุดเลยทีเดียวนะครับผมเนาะชุดบนล่างนะพี่ๆเด้อกับเลขวิ่งแม่นๆนะครับผมเนาะวิ่งล่างวิ่งบนนะพี่ๆเด้อวิ่งบนเนี่ยครับผมเนาะกับวิ่งล่างแม่นๆนะครับผมเนาะกับเลขบอกหวยสถิติดีนะพี่ๆเด้อเข้า ทุกงวดนะครับผมเนาะอืม คนไหนมาสองตัวส่วนมากแต่ว่ามันจะเข้าตัวหนึ่งนะครับผมเนาะนี่เป็นเลขวิ่งนะพี่ๆเด้อนี่เห็นบ่ครับผมงวดที่ผ่านมาเนาะพี่ๆเนาะมาเบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมากันก่อนสำหรับเลขบนนะพี่ๆเด้อเห็นบ่ครับผมงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สี่กับเจ็ดเนาะพี่ๆเนาะ ได้มาสี่กับเจ็ดก็เข้าสี่บนเห็นบ่ครับผมเนาะเลขบนเห็นบ่ครับผมนี่ เข้าสี่ สี่เลขพี่ๆครับผมเนาะไปวิ่งบนได้ได้สองต่อเลยเห็นบ่ครับผมเนาะนี่อีกชุดหนึ่งเห็นบ่ครับผมในชุดล่างเลขล่างชุดนี้ก็เข้าดีนะครับผมเนาะเห็นบ่ครับผมแปดเก้านะครับผมงวดที่แล้วออกแปดเก้ามันก็เข้าเก้าเนาะพี่ๆเนาะก็มาตัวหนึ่งสองตัวนี้มาตัวหนึ่งแน่นอนนะครับผมเนาะมาทุกงวดเด้อพี่ๆเด้อนี่สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมานำเสนอให้เป็นสองชุดพร้อมกันเลยเนาะพี่ๆเนาะเออ สำหรับคลิปสั้นผมก็ลงไปเทื่อนึงแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าพี่ๆหลายท่านอาจจะยังบ่เห็นนะครับผมเนาะยังติดตามกันยังกันคอมเมนต์มาถามหากันอยู่นะครับผมเอาคลิปนี้เป็นคลิปยาวเด้อพี่ๆเด้อลงมาให้อีกรอบนึงนะครับผมเนาะเอามาลงให้อีกรอบหนึ่งสำหรับเลขบอกหวยนะครับผมบอกผลบอกล่างนะพี่ๆเด้อนี่เอามางวดนี้เอามาตามกันต่อนะครับผมเนาะเอามาเบิ่งเลขล่างกันก่อนเนาะพี่ๆเนาะเบิ่งเลขล่างกันก่อนเด้อพี่ๆเด้อนี่เลขล่างนะครับผมเนาะเอาเบิ่งใส่พร้อมกันเลยทั้ง งวดที่ผ่านมากับงวดนี้นะครับผมเนาะเอาเบิ่งใส่กันนะครับผมพี่ๆเบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อนี่งวดนี้ นี่นะครับ 17มกราคมนะครับผมเนาะงวดนี้ได้สี่เด้อพี่ๆเด้อเด่นสี่กับเจ็ดนะครับผมตัวเด่นนะครับผมเนาะพี่ๆไปวิ่งเลยล่างนี่ครับผมตัวเดียวนี่มาแน่นอนนะครับผมเนาะ ส่วนสำหรับสายวิ่งชอบวิ่งนะครับผมเนาะ เลขอันเลขเต็มหลายๆที่เฮาก็มาลองเล่นเอาแบบนี้เบิ่งกันก็ได้เนาะพี่ๆเนาะได้หน่อยแต่ว่าก็ได้ก็ถือว่าดีอยู่เด้อเนาะพี่ๆเนาะอ่านะครับผมนี่งวดนี้ได้สี่กับเจ็ดเด้อพี่ๆเด้อนะครับผมเนาะเอาไปผู้ได้มักสี่ก็จัดไปผู้ได้มักเจ็ดก็ไปนะครับผมเนาะเลือกไปจับคู่กับตัวใดก็ได้นะครับผมเนาะลองไปจับเบิ่งนะพี่ๆเด้อเจ็ดสี่ สี่กับเจ็ดจังซี่มักหนึ่งบ่เจ็ดหนึ่งก็ได้นะพี่ๆเนาะมักห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดจังซี่เนาะครับผมมักสี่กับสี่เก้าเก้าสี่จังซี่นะครับผมเนาะสี่หกหกสี่ไปสี่ครับผมลองเบิ่งนะพี่ๆเด้อชุดล่างนะครับผมเนาะนี่งวดที่ผ่านมากับเก่านะครับผมเนาะ กับผู้ใดที่เคยติดตามผมก็คงจะเห็นนะครับผมแนวทางในชุดนี้ผมลงอยู่ให้ตลอดก็เขาดีตลอดเนาะพี่ๆเนาะนี่เอาท่านใดที่ยังบ่เคยเห็นหรือว่าเห็นแตงวดที่ผ่านมายังบ่เห็นงวดนี้นี่ก็เขามาเบิ่งนะพี่ๆเด้อนี่เขานะครับผมเนาะ เอามาบัดนี้เฮามาเบิ่ง ของเลขบนกันนะพี่ๆครับผมเลขบนนะแบบนี้เด้อเอามาเบิ่งเลขบนนะครับผมเนาะชุดบนนะครับผมงวดนี้ ได้วิ่งมาแล้วครับผมเนาะเอามาเบิ่งกันนะครับผมเนาะ ขออนุญาตเฮ็ดแป๊บหนึ่งครับผมเฮ็ดชัดๆให้พี่ๆเบิ่งใจเย็นๆนะพี่ๆเด้อนี่ วันนี้เห็นบ่ครับผมเนี่ย เลขบนเห็นบ่ครับผมเนี่ย หนึ่งสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับผมเนาะสองตัวมาตัวหนึ่งแล้ววันนี้ได้หนึ่งกับห้านะครับผมเนี่ยผมว่า บนหนึ่งกับห้าแล้วครับผมแต่ว่า อันเลขดับของอาจารย์นั้นฟ้าใหม่เพิ่นดับหนึ่งบนเนาะพี่ๆเนาะนี่เฮาก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งนี่เอาผู้ใดผู้ใดผู้ใดติดตามตัวนี้ก็ลองเอาเอาห้าก็ได้เด้อพี่ๆเด้อห้าบนตัวเดียวนะครับผมเนาะเพราะว่าหนึ่งเฮาได้เลขดับมาแล้วเนาะพี่ๆเนาะเออเอาแต่ว่าเลขสลากมันก็บ่มีดับหรอกครับผมเนาะกองสลากก็บ่มีดับแต่ว่าพี่ๆก็เบิ่งเอานะครับผมเนาะแต่ว่าตามสถิติอันเลขดับของอาจารย์ฟ้าใหม่ใจบุญเพิ่นก็เข้าดีอยู่เด้อพี่ๆเด้อนี่ เอางวดนี้ได้เด่นหนึ่งกับห้าบนนะครับผมเนาะตัดหนึ่งออกเหลือห้าก็ได้พี่ๆลองไปเบิ่งเด้อพี่ๆเด้อไปจับคู่กันก็ได้หรือว่าไป ไปอันนั้นกันก็ได้ครับผม ไปไปวิ่งกันก็ได้หรือว่าไปจับคู่กับตัวใดหรือว่าหนึ่งกับห้านี่ไปเล่นล่างก็ได้เด้อพี่ๆเด้อเล่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเล่นล่างก็ได้เนาะเออเลขล่างมันมีนี่บ่ครับผม นี่งวดนี้เลขล่างมันได้เกตกับสี่นาะครับผมเนาะนี่ พี่ลองเอาหนึ่งไปเล่นล่างก็ได้เพราะว่าบนมันดับจังซี่ถ้าพวกใดบ่มักบนจังซี่ไปหนึ่งเกตหนึ่งสี่ก็ได้เด้อพี่ๆเด้อนี่นะครับผมเนาะเอาง่ายๆจังซี่ล่ะเนาะพี่ๆเนาะครับผมนี่งวดนี้กันตัวนี้นะครับผมเนาะในงวดที่ผ่านมาเห็นบ่สี่ตัวเดียวเห็นบ่ครับผมสี่เกตนะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อเอามาลงให้แล้วทั้งสองชุดนะครับผมพร้อมกันแล้วนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับผมเนาะนี่เอาเบิ่งเอานะครับผม เลขล่างเลขบนนะครับผมสองชุดพร้อมๆกันเด้อพี่ๆเด้อ เบิ่งเอานะครับผมเนี่ยบนได้หนึ่งกับห้านะครับผมเนาะล่างได้สี่กับเจ็ดครับผมงวดนี้ งวดวันที่ 17ม.ค.สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาตามนี้นะครับผมพี่ๆครับผมมักวิ่งมักหลุดจัดไปนะครับผมไปวิ่งไปหลุดได้เนาะพี่ๆเนาะเอานะครับผมผมว่าบ่พลาดแน่นอนอีกงวดนี้นะครับผมเนาะสองตัวมาหนึ่งตัวตามนี้เด้อพี่ๆเด้อนะครับผมเนาะเลขอันเลขเต็มลายเฮาก็เปลี่ยนทางมาเล่นแบบนี้เอาเล่นหน่อยๆถูกหน่อยๆก็ดีนะครับผมเนาะขอให้ได้ถูกนะครับผมเนาะ เอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเนาะพี่ๆเนาะถูกตัวเลขถูกแนวทางมันก็มีเขามีหลุดเด้อพี่ๆเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะให้ใช้สติในการตัดสินใจนะครับผมพิจารณาเอาหลายๆนะครับผมเนาะ เอาสำหรับในคลิปนี้คงมีพี่คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งมันๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะถ้ามักถ้าถูกใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมขอให้พี่ทุกท่านโชคดีขอบคุณครับผม